หน่อยใช่พูดเลยอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์สุขภาพชุมชนพหลโยธิน 32 กันแล้วนะคะ ก็มาพูดคุยกับพี่อสมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าที่ศูนย์นี้ค่ะ
นั่ง
หลังจากประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วมีปัญหาได้รับความเสียหายอะไรบ้างคะ
ก็ตู้พังค่ะ เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่ายาอะไรเราไม่เสียหายเพราะเราเอาขึ้นทัน
เอาขึ้น
เราเอาอันบนขึ้นทัน
ตู้นี้ก็เสีย
แต่โต๊ะเตออะไรก็พังหมดอะค่ะ
อืมค่ะ แล้วถ้าเกิดสำหรับปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบแผนป้องกันสำหรับน้ำท่วมอะไรบ้างไหมคะ
ที่ชุมชนค่ะ ที่ชุมชนก็คงไม่มีมั้งนะคะ
อืม
เพราะว่าเราก็คงช่วยเหลือตัวเองอะค่ะ
อืม
ถ้าน้ำมาก็คงมาช่วยกันยกช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันหาที่มารองให้มันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทางชุมชนก็ไม่เห็นเขาบอกว่ามีแผนมารองรับอะไรเขาก็ไม่ทันได้คุยให้ฟัง
ก็เก็บยาขึ้นที่สูงเอา
ใช่
ป้องกันเอง
แล้วก็ เวลาคนในชุมชนเขาจะย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงเราก็ตามไปที่นู่นค่ะตามไป
ไปแจกที่นู่น
ไปดูแลเขาด้วย
จ่ายที่นู่นไปดูแลที่นู่นค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคมากมาย ก็พอได้ค่ะ
อืม
ก็พอช่วยเหลือกันได้อยู่ ยังทำหน้าที่ได้อยู่เหมือนเดิม
แล้วช่วงน้ำท่วมนี่มีคนมารับยาอะไรมากไหม
มีค่ะพอดีทางศูนย์นู้นศูนย์นี้ก็เข้ามาที่ศูนย์พักพิงโรงเรียนเสนาเขาก็มาช่วยเหลืออยู่
มีค่ะ เขามา ช่วยเหลือ
อ๋อ
เราก็ไปทำงานอยู่แล้วเขาก็มาช่วยเสริมให้อันไหนขาดอันไหนไม่มี
มาหลายหน่วยงาน
บางคนเนี่ยค่ะไป